โอเคนะครับวันนี้กับรีวิว Rainbow Six Siege Year หก ซีซั่นสองไม่ได้ภายในหนึ่งนาทีนะครับ หรือว่าหนึ่งประโยค แต่ว่าภายในหนึ่งคำครับ โอเคครับ งั้นเริ่มกันเลย ฮ่าฮ่าไอ้เหี้ยกูเอาช็อตช่องกูมาทำเป็น intro วิดีโอกู ไอ้สัตว์กูต้องทำ intro อีกรอบไง ไอ้เหี้ยฉลาดแม่ไอ้เหี้ย ก็นั่นแหละครับทุกคนครับ ทุกเกมเนี่ยมันมีการเพิ่มคอนเทนต์ใหม่ๆ หรือว่าการอัปเดตเนี่ยเสมอใช่ไหมครับ ใช่ครับรวมถึง Rainbow ด้วย แต่รอบนี้คอนเทนต์ Rainbow แม่งเหี้ยไงครับ ไอ้เชี่ยแล้วกูจิ intro รอบสองน้ำเที่ยวถ้ากู intro รอบแรกไปแล้วนู้นรอบที่สามไหมหยอกหยอกครับหยอกหยอกเดี๋ยวไม่ดูกันหมดนะ โอเคนะ ก็นั่นแหละครับ ตอนนี้ Rainbow ก็อัปเดตมาค่อนข้างจะผิดหวังแล้วก็หาคำพูดไม่ค่อยได้ แต่ก็น่าจะเข้าใจดีถ้าคุณเล่น แล้วก็ได้เห็นคอนเทนต์ก่อนหน้าที่ผ่านมา แต่ก่อนจะเข้าเนื้อหาคลิปนี้เนี่ย ผมขอนอกเรื่องมาเรื่องอื่นก่อนอย่าคิดเป็นโฆษณานะไอ้เหี้ยช่องกูเล็กเกินโฆษณาอยู่แล้ว ถ้าใครไม่อยากฟังแล้วคิดว่าไอ้เหี้ยอ้วนเถานี่บ่นคุยอะไรก็ผมจะทำ timestamp ให้ใน description ไม่ก็เห็นในบาร์ด้านล่างเลยโอเคถ้ายังอยู่ก็คือเรื่องเป็นอย่างงี้คือช่วงนี้แม่งคิดคอนเทนต์ไม่ค่อยได้ บวกกับช่วงนี้เล่น Rainbow น้อยลงด้วยเหตุผลบางอย่างที่ขั้นจะหลีกเลี่ยงไม่ได้อะนะ ไอ้ส่วนเรื่องคิดคอนเทนต์ไม่ออกเนี่ยแต่ว่าคิดออกเออเชี่ยน่าใจดีว่ะ แล้วแต่แบบว่าไอ้เชี่ยไม่เข้าท่าแล้วก็แบบเทคอนเทว่าเนื้อหาที่ผมเขียนไว้ทิ้งหมดเลยอะแล้วก็จากนั้นพอได้คอนเทนต์ใหม่มามันก็แบบวน loop เดิมไปเรื่อยๆอะซึ่งมันก็ทำให้ผมต้องไปโพสต์ shitpost หรือไอ้เหี้ยก็ตามอย่างนั้นแหละไอ้เหี้ยว่าคลิปนี้ก็โชคดีที่ออกมาจากวงจรหัวควยของผมอะนะที่จริงผมก็เคยว่ามีแบบคนในช่องผมมันขอว่าว่าอยากได้แบบคลิปนู้นคลิปนี้เออขอนี่หน่อยครับนี่นั้นหน่อยครับ ผมมองว่าแบบมันก็เหมือนกับว่าผมนั่งคิดเองนะแล้วก็มันเป็นอะไรนะเป็น process ในการคิดการสุดท้ายผมคิดไปมาทำไปทำมาเออไม่ไม่เข้าท่าผมก็โละออกเหมือนกันอยู่ดีอ่ะมันก็เป็นเหตุผลที่คนขอมาผมไม่ค่อยอยากทำหรือว่าไม่ค่อยอยากรับปากทำทั้งตอนนี้เออก่อนหน้านี้แล้วก็ในอนาคตด้วยโอเคเผื่อใครไม่เข้าใจที่ผมพูดถึงผมจะทำภาพ info กากๆให้ดูแล้วกันนะคือความรู้สึกของผมเนี่ยคลิปพูดแนวความผิดของผมเนี่ยมันเป็นคอนเทนต์ที่ค่อนข้างเสี่ยงแบบว่าถ้าพูดผิดพูดอะไรแปลกๆเหตุผลมันแบบ บ้าๆบอๆมันแบบว่าเสี่ยงโดนด่าหรือกว่าจะได้ดังทางอ้อมอะนะซึ่งผมไม่ใช่คนหิวแสงครับผมไม่อยากอย่างแรงเลยแหละมันก็เลยเหตุผลที่คิดว่ามันช้าแล้วก็เป็นเหตุผลในการที่ผมมาโละบางอย่างทิ้งไปว่ามันไม่โอเคสักเท่าไหร่แล้วก็ต่อมาที่ผมเล่น Rainbow น้อยลงเนี่ยมันกระทบกับพวกคลิปไกด์แล้วก็พวกคลิปที่เก็บข้อมูลว่าผมแบบต้องใช้เวลากับสิ่งใดสิ่งหนึ่งเยอะ ซึ่งช่วงเนี้ยถ้าเป็นคลิปไกด์ผมก็แบบไม่เล่นตัวละครอะไรเป็นหลักอยู่แล้ว ก็เล่นผันผวนไปตามเกมอะถ้าแบบมาทำจริงๆก็คือผมแต่ผมเล่นถี่แบบถี่มากๆอะแล้วยิ่งกับการที่แบบว่าผมแบบว่าเล่นแบบว่าสับไปสับมาแล้วก็บอกการที่ผมเล่นน้อยลงเนี่ย มันทำให้ผมไม่ค่อยมั่นใจฝีมือเท่าไหร่ก็เลยแบบไม่ค่อยอยากทำไกด์จริงๆจังๆเท่าไหร่ก็ที่เห็นลงไปล่าสุดอย่าง Smoke เนี่ยเพราะ Smoke ช่วงนี้ผมเล่นบ่อยไงเอออันนี้ผมว่าเป็นคำถามสุดท้ายของเข้าคลิปแล้ว สมมติถ้าผมจะทำเป็นคลิปนาว present เอาข้อมูลที่มีอยู่แล้วเนี่ยมาเป็นเหมือนทำนำเสนอ มันจะ work ไหมเพราะผมรู้สึกถ้าเอาแบบทำหาข้อมูลมานำเสนอเนี่ยว่าน่าจะทำให้มีคลิปเร็วดี แค่มาจัดองค์ประกอบแล้วก็เรียบเรียงนิดหน่อยก็ไม่มีอะไรละ แค่นั้นแหละก็เข้าสู่เนื้อหาของคลิปได้เลย Disclaimer นะครับวิดีโอนี้จัดทำมาจากความเห็นความรู้สึกประสบการณ์และการเก็บข้อมูลอันแสนจะเล็กๆน้อยๆของผมไม่รู้ว่าเล็กน้อยแค่ไหนนะ แล้วก็ถ้าเกิดตกหล่นอะไรหรือมีอะไรเพิ่มเติมมาโต้แย้งหรือติชมเออ วิจารณ์อะไรก็ช่าง สามารถมาที่ใต้คอมเมนต์เลย ผมจะพยายามอ่านแล้วก็ผมไม่ลบ ถ้ามันลบ YouTube มันทำนะ ผมไม่ได้ทำถ้าผมพูดอะไรไม่ถูกใจหรือขัดใจใครสักคนเนี่ย ก็ ขออนุญาตขอโทษไว้ตรงนี้แล้วกัน แล้วแล้วก็ก่อนจะเข้าเนื้อหาจริงๆของคลิปนี้นะครับ ก็ ถ้าไม่ว่างจริงๆ ก็ไม่ต้องสละเวลาชีวิตอันแสนมีค่ามาดูก็ได้นะครับ ทุกนาทีมันมีค่าคุณก็รู้ ถ้าดูก็คิดซะว่ามานั่งรถไฟแล้วก็เจอคนแก่โง่ๆคนหนึ่งที่นั่งข้างๆบ่นเรื่องราวชีวิตให้ฟังนะครับ ถ้าไม่งั้นก็หูทวนลมแล้วก็เปิดคลิปทิ้งไว้ก็ได้ครับ ผมได้เวลาดู ก็ สวัสดีทุกคนนะครับ ท่านผู้ชมทั้งหลาย แล้วก็รวมถึงเพื่อนผมที่มานั่งดูตัวผมเองที่มานั่งมึนดูคลิปตัวเองไม่รู้ทำอะไรครับ แล้วก็ คิว ซี ที่รักของผมครับ แล้วก็วันน่าเบื่อน่าเบื่อวันหนึ่งสำหรับช่วงที่ผ่านมาเนี่ยครับ คอนเทนต์เกมเนี้ยผมว่ามันค่อนจะโหลเหลกมากรู้สึก มันมีความดึงดูดน้อยลง แล้วก็มันไม่มีอะไรเยอะหรือหวือหวาอะไร ความรู้สึกของผมเนี่ยมันก็มาเริ่มตั้งแต่ patch Neon Sky ครับ หรือว่า patch อรุณีครับ ซึ่งหลายคนอาจจะหวือหวาเพราะว่ามันเป็นตัวละครไทยใช่ไหมแต่ผมกับตัวไทยก็ตัวไทย ผมไม่ได้แคร์อะไรอยู่แล้วสุดท้ายเอามาเล่นกูเล่นโง่เหมือนเดิมอะถ้าถามว่าทำไมไม่ใช่ patch ตอนที่ Zero เข้ามาเนี่ยที่มันเริ่มมีตัวละครเดียวเนี่ย ผมคิดว่าตอน patch Zero เนี่ย มันมีคอนเทนต์ใหม่ๆ ที่ผมรู้สึกว่ามันก็พอมาทดแทนตัวละครได้ ก็มีศูนย์เล็งที่พอเปลี่ยนรูปเกมเล็กน้อย แล้วก็มีอุปกรณ์ gadget ที่ก็ค่อนจะหวือหวาแต่อมผิดหวังเล็กน้อย แล้วก็การ rework map ตามสูตรครับ หลังจากเยียสี่ไหมชั้นสองถ้าจำไม่ผิดนั้นมันก็ยังคงความรู้สึกแบบว่า เชี่ย Rainbow อัปเดตว่ะเฮียเดี๋ยวกูไปเล่นแล้วไอสัตว์ นั่นแหละครับ หลังจาก patch Zero เนี่ย <laughs> มันก็อารมณ์แบบว่า อ้าวไอ้เฮีย Rainbow อัปเดตเหรอ เออเดี๋ยวกูค่อยรับเบิดแล้วกัน จนล่าสุดมันก็มาถึงปัจจุบันที่ผมว่าแม่งน่าผิดหวังชิบหายเลย ทำให้ผมคิดว่าเนี่ยผมมานั่งบ่นดีกว่า โดยผมจะรวบรวมมาเป็นเหตุผลที่ผมพอจะรวบรวบใหญ่ๆได้นะ ถ้ามีอะไรก็ตามนะครับ ก็ time stamp ไปดูช่วง disclaimer ใหม่อีกรอบนะครับ แต่ถ้าฟัง disclaimer แล้วกลับมาฟังตรงนี้ใหม่อีกรอบแล้วยังมีอะไรอีกเนี่ย ก็กลับไปดู disclaimer อีกรอบแล้ว ถ้ายังไม่ได้ก็ทำวนไปเริ่มซ้ำนะครับ ผมได้เวลาดูครับ โอเคนะครับ ถ้างั้นก็เข้าสู่เนื้อหาของคลิปได้เลยนะครับ หนึ่งครับ การความดึงดูดในการ grinding เนี่ยมันลดลงเผื่อใครไม่รู้ครับการ grinding คืออะไร grinding มันคือการที่ถลุงเวลาเพื่อเอาไว้สักอย่างในเกมนะครับนี่แหละผมสรุปไว้สั้นๆง่ายๆอย่างนี้แหละสำหรับผมเนี่ยหรืออ่าเรา ทุกคนสองเสียงหลักที่เป็นคอนเทนต์ของ Rainbow เลยคือ map กับตัวละครใช่ไหมครับ แล้วอาจจะงงว่าอัปเดตใหม่ใหม่มาที่ผ่านมาไม่กี่ซีซั่นเนี่ย ผมว่ามันไม่ค่อยดีครับมันก็มีตัวละครกับ map นี่ โดยผมจะพูดถึงตัวละครหลักก่อนนะ map เนี่ยเอาไปพูดทีหลัง แต่แต่แต่นะครับ ตัวละครเนี่ยมันเหลือตัวเดียวใช่ไหม คือความดึงดูดของผมในการเล่นเกมนี้ก็คือหลักๆเลยนะ มันคือการที่ผมว่าเก็บไล่เก็บเงินซื้อตัวละคร จากนั้นก็เอาออกมาเล่นให้รู้ว่าแบบเป็นตัวที่สนุกหรือว่าแบบดีไหม ผมรู้สึกว่าครั้งสุดท้ายที่มันตัวละครสองท้ายสตีเวลใช่ปะเอกกับเมลูใช่ปะถ้าจำไม่ผิด ตอนนั้นผมไล่เก็บตัวละครแบบโคตรงอมแงม ผมผมอะในสายตาผมอะนะ ไม่รู้ใครเป็นไงนะ แต่ถ้ามีปัญหาย้อนกลับไปดู disclaimer และถึงจุดนี้อีก แล้วก็ยังมีปัญหาอีก ก็ย้อนกลับไปดู disclaimer ผมได้เวลาดู ผมย้ำไว้แล้วรอบที่สาม สามหรือสองกูจำไม่ได้หรอแล้วพอตัวละครเนี่ย แม่งลดเป็นหนึ่งตัวใช่ปะก็กลายเป็นว่าความดึงดูดที่มีให้ผมเนี่ย มันลดลงไปครึ่งหนึ่งครับ แล้วถามว่า rank กับ Battle Pass อ่ะ ผมเล่น Battle Pass ก่อน Battle Pass พูดง่าย Battle Pass เป็น skin ใช่ไหมครับ skin เนี่ย มันเป็นเรื่องของ personal preference หรือว่าความชอบความต้องการส่วนบุคคล ซึ่งผมว่า skin Battle Pass อ่ะถ้ามันรู้สึกมันไม่สวยพอที่จะพอให้ผมอ่ะ ดึงดูดเล่นได้นะสำหรับ rank เนี่ย ผมว่าเป็นโหมดเกมที่ตึงแล้วก็ท้าทายดีนะครับ มันก็เป็นโหมดที่สนุกมากอะมันคือจับคนระดับเดียวกันมาเจอกันใช่ไหมล่ะ หรืออาจจะไม่ สุดท้าย rank สูงไป ผมก็ได้แค่ชามครับ แล้วก็ได้เอาไปอวดชาวบ้านเฉยๆแค่นั้นแหละ ผมไม่ได้แคร์อะไรหรอก แต่ที่จริงมันเศร้ากว่านั้นนะนะ พอผมเจอไปผมก็ fuck this shit I'm out อะไม่ไม่ไม่ถึงออกเกม rank นะ ไอสัตว์ไม่ถึงเลิกเลยอะไอ้เลิกเกมนี้ไปเลยอะแต่เอาจริงๆแล้วช่วงนี้ก็ยังคงเล่นอยู่แต่อาจจะไม่เล่นถี่เท่าไหร่ ขอโทษนะครับเผอิญอารมณ์ไม่ดีกว่าแต่ว่าเอาจริงเสียงก็เข้าอยู่นะงั้นผมไม่แก้แล้วกัน มึงปรับเหี้ยอะไรมึงถามใจกูไหมขอโทษที่เสียงดังนะครับ เวลาที่มึงปรับเหี้ยอะไรเนี่ย กูอย่างชอบเลย ไม่ว่าจะด่านเอ่ยตัวละครเอ่ยหรือ mechanic เกมเอ่ยไอเรื่องตัวละครเนี่ย ผมว่าแม่งดูแต่ไอ pick rate มากเกินไป ผมก็เข้าใจแหละว่าบางตัวแม่งไม่ไหวจริง แต่มันก็เกินไปไอ้เหี้ยบางครั้งแม่งเปลี่ยนจากเพชรกลายเป็นขี้ไอ้ยาคือการที่แม่ง rework แล้วแม่งไม่ work อะแล้วบางด่านที่แม่งสุดตีนอะไอ้เหี้ยมึงก็ไม่ปรับ แต่แม่งปรับแล้วจะจะดีขึ้นไหมอะไอ้ด่านนี้ผมให้ลงแบบตัวละครแบบว่าเข้าใจว่ามันควรปรับจริง ผมยอมรับว่าแบบบางด่านมันเหี้ยจริง ซึ่งผม ไม่ว่าแต่มันแบบว่าบางด่านทำแบบถ้าแบบกากลงอะ แล้วตอนที่ผมเขียนบทคลิปนี้เนี่ยมันจะเอาด่านเหี้ยลงในแรงนะไอสัตว์ กูอยากให้รู้นะไอ้เหี้ยครับผมนะ จุดๆนี้ผมว่าแบบใหม่มาได้แล้วล่ะอ๋อผมลืมเรื่องนึงเลยเรื่อง mechanic เกมเนี่ยผมว่ามันอวยคนหัดเล่นอะแต่ถามว่ายอมรับได้ในบางจุดว่ามันก็นะทำให้เกมสนุกขึ้นในบางส่วนดูดิอาจจะมีสองมุมก็ได้ใครจะไปรู้อะ ก็มันน่าจะมีแค่แหละสำหรับผมสองประเด็นใหญ่ๆที่ทำให้ผมคิดว่าเวลา Rainbow อัปเดตใหม่เนี่ยถึงมันจะมีคอนเทนต์ใหม่มาก็จริงแต่แบบมันน้อยมันไม่ดึงดูดแต่เอาจริงๆเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องที่เว้นได้ตามบุคคลนะและคุณภาพคอนเทนต์ที่ไม่น่าพึงพอใจ อาจจะเป็นเหตุผลที่ให้คนเล่นบางส่วนลดลงก็เป็นได้แต่จริงๆมันมีเหตุผลอื่นด้วยแต่ว่าสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมจะพูดถึงเกี่ยวกับคอนเทนต์เกมหลักๆแค่นั้นแหละ ก็นั่นนะครับผมเป็นผู้เล่นคนหนึ่งที่ชอบเกมนี้เพราะว่ามันเป็นประสบการณ์ที่เกมอื่นมอบไม่ได้เพราะว่าตอนนี้ในตลาดมันไม่มีเกมอะไรแบบคล้ายๆ Rainbow เลยถ้ามีมันก็นั่นแหละ บงไม่ก็อาจจะเป็นออกแนวคล้ายๆจริงแต่จริงแล้วมันอีกอารมณ์หนึ่งผมก็คาดหวังอะไรจากผู้พัฒนานะถ้าแบบพูดดูหวานๆเลยแต่พูดไปก็ได้หรอกครับไอ้เหี้ยถือว่าผมมาบ่นเล่นๆขำๆแล้วกัน แต่ถ้าคุณรักผมแล้วก็นะครับสามารถคอมเมนต์เพิ่มเติมโต้แย้งติเตียนผมได้เลยแล้วก็ขอโทษสิ่งที่ผมพูดผิดพลาดไปด้วยบางประการหรือพูดไม่ถูกใจก็ตาม โอเคนะครับคลิปนี้มันก็มีอะไรแล้วงั้นก็เจอกันนะครับตอนนั้นแหละตอนที่ชาติต้องการแล้วก็ก่อนไปนะครับ
เดี๋ยวกูหนีไปรันวงการทาคอฟแม่งเลย